ตอนร้องมันนั่นมันมีแนวเบิงน้ำเนาะค่ะบัดที่เดี๋ยวเวียงขอเบิงเหนือก่อนนะคะ ไอ้เนี่ยค่ะ
จากปลายปากกานะครับน้องเวียงนฤมลเลยนะครับ
ต่อไปเป็นผู้เวียงเหรอได้แบบนี้นี่ ยังหาไม่เจอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เพลงนี้แต่งให้สำหรับน้องอุ๋งอิงโดยเฉพาะนะครับซึ่งพี่เวียงนฤมลนี่เป็นคนที่ติดตามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่วันแรกเนาะ
แมนค่ะ
นะครับติดตามให้กำลังใจน้องเวียงนี่แหละเป็นศิลปินคนหนึ่งที่คอมเมนต์ตลอด
ติดตาม
นะครับ
รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆนะคะเด็กหน่อยอายุหน่อยๆแต่ว่ามีความสามารถมากๆนะคะแล้วก็อยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นกำลังใจค่ะ
มีคนเจ็บได้แล้วนะครับโทรศัพท์ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับเอาใครเป็นเจ้าของมารับคืนด้วยนะครับนี่ขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะครับปรบมือให้กับแม่ครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้าเพิ่นพา มาเจอ ดีใจจนว่าแอบเพลินน้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่งย่างตามฝันจากบ้านหลายปีจนว่ามาฮอดมือนี้อีลามี FC คอยเติมแห่งใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถึกใจบางหลายอย่างต้องขออภัย อย่าถือสาเด้อจ้า หากน้ำตาของน้องแอบไหล อีลายังน้อยบ่ทันได้ใหญ่ ความในใจกลั้นไว้ บ่เก่ง ก็อยากสิเก่ง เป็นดาวน้ำเขาอยู่จ้า ความฝันที่เคยวาดมาก็ย้านว่าฟ้ามันบ่เข้าใจ ก็มีแน่บ่สบายยืนถือไม้ห้องให้ใจสั่นมันอาจมีบ้างบางวันอย่าถือสากันอีลาขออภัย ตามยุคสมัย ขวัญใจของไทยบ้านเฮาอีพ่ออีแม่เชียร์ให้เป็นดาวอยากให้ลูกสาวเด่นบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอยเติมแห้งหัวใจดวงนี้ อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมบุญ คุณ
สวดสวดครับพี่น้องครับ ปาด เป็นอะไรที่ แทบสิบ่เสือเลยว่าจากปลายปากกาของเวียงนฤมล
ค่ะ
แสดงว่าเวียงนฤมลนี่ต้อง เขาลึกซึ้งถึงความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ยจังได้บรรยายเหมือนพอโจแต่งน้ำตาอีหลาน้อยเนาะต้องมี story ครับอีหลีเด้
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะว่าเวียงเป็นคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ แม่ของเวียงนฤมลนะคะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งดู